สวัสดีครับ จากเพจร้านแม่สำเนียงการเกษตร นี่คือสาขาที่ 3 ครับผม มาเปิดสาขาใหม่ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาชมได้เด้อครับ สาขาที่ 3 ตั้งอยู่ที่หน้าโรงงานน้ำตาลเอราวัณ อำเภอนากลางครับผม จังหวัดหนองบัวลำภูของเราครับผม พิกัดเป็นง่ายๆครับผม อยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงงานน้ำตาลครับ นี่เบอร์โทรติดต่อครับ เบอร์โทร 0611081606 มีทุกแรงทุกขนาดครับผม อุปกรณ์เสริมเติมต่อทาง บ่ว่าจะเป็นผานขุดมัน ผานยกล่อง ผานไถ ผานบุกเบิกครับผม มีขนาดทุกรุ่นทุกแรงครับ อย่างเช่น รถไถคูโบต้า ขนาดอันนี้ M6040 อันนี้เช็คพร้อมใช้งานแล้วครับ สวย สวยๆเดิมๆ นี่ก็เป็น L4708 ตัวนี้ก็เช็คพร้อมใช้งานเบิดคือกันครับผม ตัวนี้เป็น L32 คันนี้ก็สวยเดิมครับ ไมล์หน่อยครับ ชั่วโมงทำงานบ่เกิน 1,000 ครับผม ทุกรุ่นครับจะมีอุปกรณ์ให้ อุปกรณ์หน้าหลัง ด้านหน้า ผานหลัง อันนี้สาขาที่ 3 ครับ สาขาที่ 2 ตั้งอยู่ที่บ้านหนองตะไก้ครับ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น สาขาที่ 1 ตั้งอยู่ที่บ้านศรีบุญเรืองครับ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ เบอร์โทร 0962712664 ผู้ใดอยู่ใกล้สาขาใดสะดวกสาขาใดกะแวะเข้ามาเบิ่งครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับ บ่มาซื้อก็บ่เป็นหยังครับ แวะเข้ามากินน้ำกินกาแฟก็ได้ครับผม นี่เด้อครับ เบิ่งง่ายๆครับผม ติดถนนเส้นหลักครับ หนองบัว นากลางครับ ตรงข้ามหน้าโรงงานน้ำตาลเอราวัณ โอเคครับผม